สวัสดีนะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันฝึกงานวันสุดท้ายของเราเอง ซึ่งวันนี้เราจะได้มาฝึกที่ห้องยาทุกคนดูยาสิ เยอะมาก เยอะแบบ อือหือ เยอะสมกับชื่อห้องยาทุกคน
เป็นนักรีวิว
ทุกคนพอเราทำไปทำมาใช่ปะเราก็จะค้นพบวิธีนี้ทุกคนคือวางไปเรื่อยๆ แล้วแบบที่อยู่ในมือก็คือมันยังเยอะมากอยู่เลยอะโคตรเยอะ นี่ก็จะเป็นสำหรับหนึ่งกล่องทุกคนหนึ่งกล่องก็จะได้ประมาณนี้เลย ซึ่งเราไม่ได้มีแค่กล่องเดียวไง นี่นะเราก็จะถ่ายให้ดูว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วเสร็จไปกี่กล่องบ้างโหกล่องเยอะเต็มไปด้วยกล่องแล้วก็กองยาแล้วเพื่อนก็เปิดฟัง The Ghost ไปด้วย
Merry Christmas!
ตั้งแต่เรามาฝึกงานที่นี่นะทุกคนก็คือเรามีเกี๊ยวทุกมื้อเลย อันนี้เพื่อนเราก็สั่งเป็นเกี๊ยวหม่าล่ามา พอเรากินเสร็จแล้วนะทุกคนเราก็จะไปหางานทำกันต่อเลย และด้วยความหาทำของพวกเราก็คือได้กล่องยามาอีก เยอะมาก โอ้ my god สภาพตอนนั้นก็คือแบบน้อยมาก คือมันแบบมันเยอะมันเยอะเยอะมาก สิ่งที่คนดีได้กลับมาก็คือกองยาเท่าเมื่อเช้าเลย หรือมากกว่าด้วยซ้ำ โอ้ my god ฉันจะเป็นลมท่ามกลางกองยาไม่นะ ดูจากคลิปนี้ทุกคนก็จะรู้ว่าเพื่อนเราผันตัวมาเป็นนักรีวิวเรียบร้อยแล้ว มีความแบบเออ unbox เอยใด นี่ โห โคตรเยอะอะ
นี่นะคะสอนให้รู้ว่า อย่าค่ะ
สิ่งที่เราทำได้ก็คือยิ้มทั้งน้ำตาทุกคน แล้วก็แพ็คไปเรื่อยๆ ทุกคนเห็นกล่องยาตรงนั้นไหม ก็คือนั่นแหละที่เราต้องทำ คือเยอะมาก แต่อย่าไปหยอง นี่ทุกคนเราทำเสร็จแล้ว เอ้ย นี่ทุกคนเราทำเสร็จแล้ว เมื่อชีวิตคนติดคอนเทนต์ นี่นะทุกคนก่อนกลับบ้าน พี่เขาก็ลองให้เรานับวิตามินซีดู บรรยากาศเงียบมาก นี่ทุกคนเราฝึกงานวันสุดท้ายเสร็จแล้ว บอกความรู้สึกเขาไป
วันนี้สนุกสุด
อ่า นี่นะทุกคนเราค้นพบความอร่อยก็คือ หยิบหมูที่ใส่ชีสตรงนี้มา แล้วก็แป๊บนึงมันยังยืดอยู่ <laughs> แล้วก็เอามาจิ้มน้ำจิ้มอันนี้
ก็กินได้เลย
เอากุ้งไปจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดมั้งไม่แน่ใจ แล้วก็เอามาวางในชีส แล้วก็สาหร่ายลงไป แล้วก็ตามด้วยกิมจิเดี๋ยวหยิบมาก่อนนี่ไงนี่ไงนี่แหละแล้วก็กินเคยไม่ได้อีกเออกินกินร้านนี้มีหม่าล่าก็เลยเอาไปให้เขาย่าง เสร็จแล้ว
สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ กดไลค์ กด subscribe และเป็นกำลังใจให้พี่สาวด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย